สวัสดีค่ะทุกคนร้าน JT Shop Electric นะคะ วันนี้มาเปิดคลิปกันหน้าร้านนะ วันนี้เราจะมาแนะนำจักรยานไฟฟ้ารุ่นหนึ่งค่ะ ซึ่งรุ่นเนี้ยทรงเหมือนมอเตอร์ไซค์เลย แต่ว่าสีเนี่ยน่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารุ่นนี้คือรุ่นอะไร ตัวนี้นะคะมอเตอร์ 1,500 วัตต์ค่ะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย 48 โวลต์ 24 แอมป์นะคะ ความเร็วสูงสุดเนี่ยได้ถึง 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ ด้านหน้านะคะเป็นดิสเบรกนะคะทุกคน ส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกค่ะ แบตเตอรี่รุ่นนี้สามารถยกออกมาชาร์จด้านนอกได้นะคะ เป็นแบตลิเธียมค่ะ เรามาดูการใช้งานของรถรุ่นนี้กันค่ะ เปิดกุญแจเลย รอหน้าจอแป๊บนึงนะคะ หน้าจอจะขึ้นตัว P ค่ะ ถ้าขึ้นตัว P เหมือนเดิมเลยค่ะ มาดูฝั่งนี้มันจะมีตัว P นะคะ กด1ครั้ง หน้าจอก็จะเปลี่ยนมาขึ้น 00 แบบนี้เลยค่ะ ปุ่มด้านนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ว่างนะคะ ตัวนี้เหมือนปุ่มที่เราใช้เวลาคันเร่งเสียค่ะ ถ้าคันเร่งเสียเราก็กดอันนี้ได้นะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ เปิดปิดไฟเลย ด้านบนตรงนี้ เป็นโหมดความเร็วค่ะ 1 2 3 หน้าจอตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นเลขนะคะ 1 2 3 แบตเตอรี่ดูตรงนี้ได้เลย สีแดงจะเป็นเกณฑ์น้ำมันค่ะ สีขาวด้านบนเนี่ยจะค่อยๆดับไปทีละขีด อันนี้ดับไปประมาณ 2 ขีดแล้วนะคะ ก็คือควรชาร์จได้แล้วนะคะคันนี้ ส่วนด้านนี้จะมีแต่ค่ะ ตัว R คือเกียร์ถอยหลังค่ะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะคะไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำค่ะ กุญแจกับรีโมทให้ไป2ชุดเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเวลาจะเปิดเบาะก็หันซ้าย1ทีค่ะ แต่ถ้าจะล็อกคอนะคะก็คือหันคอด้านบนนะคะ แล้วก็กดแล้วก็หมุนซ้ายค่ะ อันนี้จะล็อกคอได้นะคะ ตัวนี้เป็นใต้เบาะค่ะ ก็คือจะมีคัทเอาท์สับไฟนะคะ มีแบตเตอรี่ และตัวนี้จะเป็นช่องใส่ของได้นิดหน่อยค่ะ ชิวหน้าก็มีให้นะคะ รุ่นนี้กันลมแบบนี้เลยค่ะ ที่ชาร์จแบตเราก็แถมให้นะคะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มค่ะ เวลาเสียบชาร์จก็คือเสียบตรงนี้ได้เลยชิป ฝั่งนึงเสียบไฟบ้าน ฝั่งนึงเสียบเข้าตัวรถปกติเลยค่ะ สำหรับสาวๆที่อยากได้รุ่นนี้ก็ต้องรีบกันหน่อยนะคะ เพราะว่าของเนี่ยมาไวไปไวมากเลยค่ะ อย่าลืมร้านเรานะคะ JT Shop Electric ค่ะ อยู่โรจนะก่อนถึงประตู B นะคะ ใครมาไม่ถูกก็ทักหาเพจร้านได้นะคะ เดี๋ยวจะส่ง ลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะ